สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขสู่สุขคนเนาะครับผม หรือว่า พี พี เอฟ ซี เนาะครับ ทั้งในและนอก ประเทศเนาะครับผม มื้อนี้ก็ ออกมาหน้าคือเก่าครับ มาหาปัญ เบิ่งปัญหาของต้นเขาเนาะครับ ก็เกิดจากหยังเนาะครับ ตอนนี้ก็ได้พบได้พ้อแล้วเนาะครับ ก็เป็นใบ ตายๆเนาะครับ พากันมาเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับ ปัญหาที่ตายเนาะ กับโบฮูสาเหตุเนาะครับ เกิดจากหยัง ก็เลยจะพาพี่น้องมา แหวกเมืองเนาะครับ น้ำก็บ่มีครับ ฝนก็บ่ตก กับปัญหาก็เกิด มากมายทีเดียวเนาะครับ จากการที่บ่มี ฝนตกลงมาเนาะครับ นี่ทุกท่านน่าจะเห็นเนาะครับ ปัญหาเนาะครับ ก็ต้อง เบิ่งเนาะครับ ปัญหาที่ใบตายเนาะครับ นี่ ยอดเขาเพิ่นก็ตายเนาะครับ ก็มีอยู่สองสาเหตุเนาะครับ ที่ตายแบบนี้ก็ มีลูก หนอนกอนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจิโบแมนครับ น่าจะเป็นหนูหลายกว่าเนาะครับ เพราะว่าน้ำแห้งเนาะครับ กับดินเข้มเนาะครับ นี่ศัตรูอีกตัวเจอแล้วนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ เป็นหนูครับผม หนู หนูหน้าหนูอันนี้เนาะครับ มาเจาะต้นเขาเขาครับ เพราะว่าน้ำแห้งครับ ก็ น่าจะบ่มีปัญหาเนาะครับ ในการเขาเป็นโรคครับ น่าจะเป็นหนูหลายกลัวครับ หน้านี่ก็เป็นหน้าดินทรายเนาะครับ ผมก็ ทุกปีทุกยามก็ ผมก็ต้องใส่ปุ๋ย สูตรของดินทรายโดยเฉพาะครับ โรคเขาก็มีหลายอย่างเนาะครับ ที่เราบ่คาดคิดคาดฝันเนาะครับ ว่าจะเกิด ในเมืองก็มีหลายจุดอยู่ครับ จุดที่เกิดปัญหาจากหนู จากแมลงครับ นี่แล้วครับ นี่ครับกัดแบบนี้แหละครับ ตัวนี้น่าจะว่าแมนเนาะครับ น่าจะเป็นจำพวกนอนกอครับ นี่ครับลักษณะของเขาเนาะครับ เขาจะเจาะ เขาจะกัดอยู่ เงาเขาคุณเด้อครับ เขาบริ กัดอยู่อัน บนต้นเขาเนาะครับ หรือว่าเหนือพื้นดินครับ นี่ครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหาครับ เรื่องนี้ เราก็ รักษาได้เนาะครับ ทั้งหนอนกอทั้งหนูแหละครับ หนูหน้าเนาะครับ เจาะเนาะครับ แต่ว่า หนอนกอก็เป็นหนอน ธรรมดานี่แหละครับผมหรือว่า ภาษาลาวเขาเอิ่นกะ บงเนาะครับ นี่ครับ กับแบบนี้ก็น่าจะเป็นหนูมากกว่าเนาะครับ ต้นเขาก็ขาวอวบ นี่ผมก็ได้หว่านปุ๋ยไปแล้วครับหว่านปุ๋ยห้องพื้นไปแล้วเนาะครับ ผมก็ ใส่ ยูเรียเนาะครับ สูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์เนาะครับ กระสอบหนึ่งครับ หน้าก็สิบ ไร่เนาะครับสิบกว่าไร่เนี่ยแหละครับ สิบไร่สองงานครับผม ก็หว่านห้องพื้นครับ เนี่ยครับสาเหตุครับที่ กระแทเฮา เต็มไปด้วยหญ้าเนาะครับก็ต้องตัดละครับ พี่น้อง ถึงจะหายถึงจะเศร้าเนาะครับ อุ้ยต้นเขาไหมครับ นี่เป็นเขาพันธุ์ ก็ขอสิบหาครับ ชาวบ้านก็ใส่เขาพันธุ์นี้เนาะครับเดี๋ยวเกี่ยวเร็วหนีจากน้ำ ท่วมน้ำยังเนาะครับ ปลากับพ่อปลาครับปลาเห็ดหั่งเห็ดหยัง นู่นครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะครับ มีอยู่สองจุดครับ นู่นครับทุกท่านน่าจะเห็นเนาะครับ ใบจะตายนะครับ เขาก็ต้องมัน หรือว่าขยันมา ดูแลไปนิดนึงครับ ในช่วงนี้ครับ บ่มีฟ้ามีฝนนะครับแต่มีฟ้ามีฝนก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าบ่มีฟ้ามีฝนนี่ก็เขาก็ เป็นแบบนี้แหละครับหนูเจาะหนูหรือว่า หนอนลงเนาะครับ ผมก็เฮ็ดนาแบบ ปลอดสารพิษเนาะครับบ่ต้อง ผมบ่ใส่สารเคมีครับ แต่เกิดโรคกดหยังมาผมก็ตัดใบเขาละครับ ตัดต้นเขาออกเลยครับ เดี๋ยวให้เขางอกให้เขาโป่งมาใหม่ เนาะครับ นี่ก็ น่าจะเป็นหนู หรือว่าหยังก็บ่ แน่ใจเนาะครับ น่าจะเป็นหนูหลายกว่าครับ หนูแต่แท้แล้วครับเจาะต้นเขาเนาะครับเดี๋ยวพามึงครับนี่เห็นบ่ นั่นครับ เป็นหนูมากกว่าครับเพราะว่า เขาบ่มีน้ำเนาะครับ ผู้ใดมีทางแก้ทาง หยังกะ คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ผมก็ยินดีครับรับฟัง ทุกคำทุกคอมเมนต์ครับผม ผมก็ ขอลา พี่ๆน้องๆ ทุกคู่ทุกคนเพียงแค่นี้เด้อครับก็ฝาก คอมเมนต์ ได้เด้อครับว่า วิธีกำจัดศัตรูพืช หรือว่า ไล่หนูไปจากใดก็ บอกให้เด้อครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ